อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ ขณะนี้เรากำลังถ่ายทำนะครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่เราอยู่เราอยู่บนเขานะครับ วันนี้มาถ่ายมาถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ข้างล่างนู้นเป็นก็เป็นสนามนะครับสนาม สนามเก่านะครับ นี่ก็มีคนมาออกกำลังกาย นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นสวนเพิ่งสร้างใหม่นะครับ นี่นะครับ มีคนมาออกกำลังกายนะครับมีคนอยู่วิ่งวิ่งอยู่นะครับ ดูนะครับ ภาพบรรยากาศ โดยทั่วไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ปากทางจะเข้าเบตงนะครับ ปากทางจะเข้าอำเภอเมืองเบตงนะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นปากทางเข้าเบตงนะครับนี่ นี่นะครับ ตรงนู้นก็มีจะมี ตรงนี้จะมีป้อมนะครับ ก็แล้วก็ช่วงเช้าๆก็จะมีคน ปั่นจักรยานนะครับ นี่นะครับ เป็นเป็นประตูทางเข้าเมืองเบตงเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นป้าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองเบตงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ปากทางจะเข้าเบตงนะครับ ปากทางจะเข้าเข้าเมืองเบตงเลยนะครับ นู้นเป็นป้อมนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ นู้นก็จะเป็นป้อมอยู่ตรงนู้นนะครับนู้นนะครับ มีป้อมตำรวจนะครับ นี่ก็นี่ก็จะเป็น เป็นโอ โอเคเบตงนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากผู้คนก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ก็สวยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนมากก็จะถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ปากทางเข้าเมืองนะครับ ที่สองข้างทางนะครับบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีรถ ผ่านเข้ามาผ่านเข้ามาในเมืองเบตง เขาก็จะมีด่านตรวจด่านตรวจอยู่อยู่ตรงนู้น ถ้าใครเข้ามาในในในเบตงก็มีก็มีทางนี้ทางเดียวนะครับ ไม่มีทางอื่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปร้านรับซื้อทุเรียนนะครับ บรรยากาศก็หมอกเลยหมอกอีกตอนนี้ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปร้านซื้อทุเรียน ของเพื่อนซื้ออยู่นะครับ อ่า ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านซื้อทุเรียนนะครับ ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ขับมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ นี่ครับทางข้างหน้านะครับ เป็นจุดรับซื้อทุเรียน นี่ก็จะเป็นร้านรับซื้อทุเรียนนะครับ นี่ที่นี่นะครับร้านรับซื้อทุเรียนนะครับตอนนี้เขาก็ เมื่อก่อนก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก่อนก็จะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ แล้วเขาก็จะย้าย ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ก็จะเช่าตลอดเลยนะครับนี่ นี่นะครับเพื่อนทักทายนะครับ นี่นะครับเขากำลังสร้างที่ใหม่นะครับ สร้างที่รับซื้อใหม่นะครับ นี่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 เป็นรถของเขานะครับ เป็นรถนะครับ โตโยต้า นี่นะครับเป็นสถานที่รับซื้อทุเรียนนะครับนี่ สถานที่รับซื้อทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ยังรับซื้อนะครับ แต่ก็ยังไม่มากนะครับแต่ก็ไม่มากแล้วนะครับตอนนี้เป็นช่วงปลายๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เถ้าแก่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้เถ้าแก่กำลังสร้างที่นะครับ สร้างที่ใหม่นะครับนี่ อ่านี่นี่นี่